ครับพี่น้องมาถึงคันที่สี่แล้วนะครับอยู่นี่อยู่วังไม้นะครับบ้านนี่ยังบุ บ้านวังน้ำฝนนะครับผม นี่ครับอดีตพ่อเฒ่าเก่าบอกสดชื่นอยู่ไสก่อนเหรอสดชื่น บ้านไสท้องนะครับบ้านสดชื่น บ้านสดชื่นนั่น บ้านนั้น ลูกบ้านเต้าอยู่นี่นะครับบ้านวังน้ำฝนเด็บนี่แหละครับอยู่นี่เด้อ มื้อนี้ว่าสิพยายามลูกอยู่แผ่นนั่นล่ะ นี่ เอาสดชื่นเขาบ่ ถอดอันนี้ออกก่อนสดชื่นเอาใบดันออกก่อน เออเขาบ่เอาใบดันออกติ นี่ครับหกพันหกนะครับ กาสีมืดแน่อยู่นะครับ ตัวนี้ คือบ่ติดยันมานะคือติดฟอร์ดเต็มบ่ คือว่ายันมาก็มีได้เลย
ตัวนึงก็ติดไปอยู่หุ่น
ขึ้นแล้วมีฮอดตั้งสามคัน คือบ่เอาใส่ยันมา
พอจะมาไปไกล
มันไปไกล อันนี้บ่ได้ไปไส โอ้ นี่นะครับ คันที่สี่ของรอบนะครับหาโมงแรงพอดีพี่น้อง กลัวสิแลนรถมาจากไอ้ศรีมหาโพธิ์กับไกลเติบแล้วก็จอดกินข้าวน้ำนะครับพี่น้องเด้อ ตัวนี้แล้วก็มีหลายคันนะครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนะครับเด้อ รถสามรถไถสามคันนะครับ ตัวนี้พ่อเราเอากระบอกไปดันเดิมนะครับเด้อกระบอกเรายาวดีอยู่นะครับตัวนี้ยาวดีอยู่นะครับ โอเคนะครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวค่อยไปติดตามเบิ่งกันนะครับ นี่ก็เลียคันหนึ่งพี่น้องเด้อเลียคันหนึ่งนี่แหละคือฟอร์ดคันที่สี่ของมื้อนี้มื้อนี้ติดฟอร์ดสี่คันล้วนเลยนะครับตัวนี้ นี่ครับ เป็นไงพระเอก เหนื่อยไหมวันนี้
ฮะนิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อยเอาอีกสักคันไหมเป็นห้าคันเอาอีกไหม
จัดไป
เอาห้าคันเลยเนาะวันนี้เนาะ
โอเคจัดไป
จัดไป <laughs> นี่ครับพอเรามีรถอยู่ สามคันเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็น ยันมาเขาก็เห็นได้นะพี่น้องแต่ว่าพอแล้วว่ารถคันนี้มันไปไกลนะครับเพิ่นเลยเอาคันที่บ่ค่อยได้ไปไสนะครับก็คือฟอร์ดนะครับอันนี้เราก็มีอีกนะครับผมเครื่องยกมันเราก็มีนะครับผม นี่เป็นระบบเดิมนะครับพี่น้องเด้อ เป็นระบบเดิมนะครับตัวนี้ของ ของข้าเจ้านะครับผมตัวนี้ ที่เป็นเหล็กกองทั้งหมดเลยนะครับผมตัวนี้นี่นะครับ พาดูได้นะครับพี่น้องนี่ โครงสร้างนะครับผม กะคล้ายๆกันพี่น้องเด้อบ่บ่ต่างกันหลายดอก นะครับ คล้ายๆกันแต่ว่าพวกเหล็ก ของเพิ่นมันหน่อยอยู่นะครับเป็นเหล็กห้าหุ่น เหล็กสี่หุ่นนะครับนี่ นะครับ เป็นเหล็กกองทั้งคันเลยนะครับพี่น้องนี่ของเพิ่นนะครับ เหล็กกองเลยนะครับตัวนี้ นี่ก็ขาค้ำกับเหล็กกอง นี่ครับ ตัวนี้จะไม่แยกระบบนะครับเพิ่นพี่น้องเพิ่นติดต่อเอา เอาจากใบดันเลยนะครับผมจะเอาจากใบดันเอาเป็นกระบอกเดิมนะครับนี่กระบอกเดิมส่วนมากก็ไม่ค่อยยกหลายๆดอกพี่น้องกระบอกเดิมนะครับแต่ว่าเขายกทีละหน่อยก็ได้เพราะสมควรสมควรนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวค้ำยันนะครับให้พี่น้องเขาเบิ้งนะครับผม ตัวนี้ไม่ได้แยกระบบนะครับเป็นเสา เป็นเหล็กกล้องนะครับพี่น้องเป็นเหล็กกล้องนะครับเด้ออันนี้บอกนะครับ เป็นเหล็กกล่องนะครับตัวนี้เป็นของเพิ่นพองพอแล้วก็มี สองสองสามคันแต่ว่าเพิ่นก็สั่งเครื่องยกมันจากอูเฮาอีกนะครับของฟอร์ดนะครับ นี่ นะครับหลายนะครับผม แถวนี้คันที่สี่แล้วพี่น้องเดี๋ยวคอยมาติดตามชมผลงานของเขาได้นะครับผมคันที่สี่ร้อยพี่น้องเด้อฟอร์ดนะครับผม ติดอยู่ที่นะครับวังใหม่โอ้หลังคาเพิ่น <laughs> นะครับ เดินหน้าเดินหน้าเดี๋ยวไปเอาปลั๊กไฟออกก่อนก็ ต่อต่อไปเอาปลั๊กไฟข้างหลังออกก่อนเร็ว นะครับ อยู่ที่ อำเภอแม่นบ่วังใหม่แม่นบ่พ่อ คือตำบลก็
อำเภอวังสมบูรณ์
วังสมบูรณ์
ตำบลวังใหม่
วังใหม่บ้านนี้ยังเนี่ย
วัดน้ำฝนครับ
บ้านวังน้ำฝนนะครับหลังวัดนี่ยังก็คือพ่อ
หลังวัดไอ้ธรรมเทศถ้ำ หลังสำนักเออหลังวัดวัดน้ำฝน
ถ้ำ ครับนั่นแหละครับพี่น้องเด้อมาเบิ่งได้นะครับคันแรกเลยนะครับของวังใหม่พี่น้องเด้อเนี่ยคันแรกเลยนะครับฟอร์ด หกพันหกนะครับ นะครับคันที่สี่ก็มืดตึ๊บเลยนะครับประมาณเกือบจะทุ่มหนึ่งแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิยกเอาหลังคาแล้วออกให้เบิ้งนะครับเนี่ย นะครับเพราะจะเบิ้งนะครับ สวยๆเลยนะครับมืดนะครับเป็นคันที่สี่ว่าเสียวหาเครื่องคืออะไรดอกพี่น้องมันมันคำแล้วนะครับ ตรงนี้ เป็นชุดกระบอกเดิมนะครับผมตัวนี้นะครับกระบอกเดิมนะครับตัวนี้ โอเคนะครับ ข้างหลังคุณเมีย เขาจะเดินหนาบอกว่าเอาปลดตัวนั้นไปดิ ตัวนั้นรอดมานะครับเดี๋ยวอันทำมันเมื่อเบิดแล้วพี่น้องเขาเหลียวพอเห็นกันนะครับมื้อเช้านะครับเหลืออยู่อีกสองเครื่องนะครับอยู่ เขาชะกันครับวังน้ำเย็นนะครับหาสิบแรงกับสามสิบหกแรงนะครับมีสีส้มกับสีน้ำเงินนะครับเด้อ นะครับพี่น้อง เดินหน้ามาเลยจะเออได้แล้วได้แล้วเอา นะครับรีวิวโดยบ่าวสดชื่นนะครับผม นะครับอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับมื้อนี้จัดให้สี่เครื่องนะครับผม พอ เอาขึ้นนี่ละเชิญ ถอยอีกหน่อยหนึ่ง ถอยอีกหน่อยหนึ่ง มันมืดแน่แน่นะพี่น้องเดี๋ยวไฟอ่ะเดี๋ยวถอยถอยถอยอีก ถอยอีกเออเอายกขึ้น พอแล้ว นะพี่น้อง อีกอีก หลังคาหมองนี่พอตามก็หาเมตรนะครับพี่น้อง อีก อีก เดินหน้ามา <laughs> โคตรสูงเนาะ เดินหน้ามาเลย อีกอีกโอ้ ขึ้นอีกน้อยหนึ่งเหยียบสุดไป โอ้พอแล้วมันสูงแล้วมันท่านได้สุดหรอกพี่น้องมันจะทนหลังคาเพิ่น เสาทอนนี่มันจังเมตรบุพี่น้อง เสาหน้าหกนะครับจังเมตรบุ นะครับ นี่ครับผมผู้ใดสนใจนะครับ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ห้า สอง สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์นะครับแล้วอีเบอร์หนึ่งนะครับศูนย์ หก หนึ่ง สาม เจ็ด แปด สาม สอง หก แปดนะครับผม นะครับพอแล้วก็นัดแล้วหลังปีใหม่นะเนาะพอเนาะแต่ว่าได้ได้ก้อนเนาะ ได้ก้อนนะครับผมได้ได้ก้อนปีใหม่อยู่นะครับ นี่ครับวังใหม่นะครับผมคันแรกนะครับ โอ้สิหันหัวมาติลูกพี่เบิ่งใกล้ๆให้พี่น้องเขาเบิ่งดู นี่ครับตัวนี้ก็คือเก่าพี่น้องเด้อพี่น้องเขาสามารถถอดออกได้นะครับเขาเฮ็ดตัวค้ำนะครับกันกระบอกกระแทกเลยพี่น้องเด้อตัวนี้บ่ได้อัดหัวจระบีให้เลยครับเพราะว่ามันเป็นกระบอกเก่าพอนะครับ ถ้าเป็นของอูเฮามันติ มาพร้อมบูทมาพร้อมหัวอัดจระบีเบิดเลยนะครับผม หัวจระบีมีแต่มันสิมีอยู่ข้างๆสองฝั่งแล้วก็หน้าข้างหน้าอีกเป็นหกอันเท่านั้นนะครับคันนี้ ตัวนี้ก็ดึงใกล้มือนะพี่น้องเด้อบ่ต้องยื้อนะครับบ่ต้องเก็บหลังปวดเอวนะครับ นี่ครับคือเขานั่งนั่งดีๆนั่งง่ายๆเขาก็ ไอ้ดึงได้ง่ายๆนะครับผมตัวนี้ สามารถถอดได้ทุกชิ้นพร้อมนะครับตัวนี้ นะครับติดลายสติกเกอร์ให้งามๆเลยนะครับ นะครับช่องทางการติดตามนะครับหรือว่าเขาไปติดตามในช่อง YouTube อู่ไพฑูรย์การเกษตรก็ได้นะครับมีผู้ติดตามอยู่ประมาณ สองพัน กว่าคนแล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับคนติดตามอยู่แสนกว่าคนนะครับนะช่องนี้ นะครับ ครับก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเด้อจะได้นะครับพรุ่งนี้เช้าจังเจอกันใหม่นะครับอยู่ที่เขาฉกรรจ์นะครับเอ้ยเขาฉกรรจ์มาวังน้ำเย็นแล้วก็ที่ไปเขาฉกรรจ์ต่อเลยนะครับผม พูดครับโอ้ สูงบ่บัดที่นี่ สุดยอดนะครับพี่น้อง คันที่สี่ในของรอบนะครับมื้ออื่นเช้าเลขสองครับไม่น่าจะเกินเที่ยงก็เรียบร้อยนะครับพรุ่งนี้กลับบ้านโคราชอาจสิบ่คำนะครับ สูงแห้งครับพี่น้องนะครับ อันนี้หลังคาว่าสูงแล้วนะครับเครื่องยกมันสูงกว่าหลังคานะครับ อืม ถือว่าโอเคนะครับผม ผ่านนะครับถอยกลับคืน ถอยไปมองเก่า จะได้เก็บไฟนะครับผมจะได้นะครับไปหาพักผ่อนกันนะครับผมสำหรับฟอร์ดนะครับผม เป็นไหนพ่อคือป่ะถึกใจป่ะถึกใจป่ะ
ถูกใจอยู่ถูกใจอยู่
ถึกใจอยู่นะครับ ถึกใจเยอะเนาะ
รอมาหน้าละรอมาหน้าละ
เบิ้งเบิ้งเบิ้งช่องเฮาโดนป่ะ
โอ้ยเบิ่งมา
เบิ้ง เบิ้งเบิ้ง
ตั้งแต่พุ่นละตั้งแต่เบิ่งมาได้ประมาณเดือนหนึงแล้วล่ะ
เดือนหนึ่งแล้วล่ะเลยสั่งเลย
ถูกใจเลยฟังเลย
เบ้ยคักอีหลีว่ะนะครับ บ่ถือใจมันรู้ไปนะพ่อ ยกสูงอยู่เลยนะพ่อเนาะ พอได้อยู่เนาะ ก็หลังคาออกได้แหละครับนี่ถ้ายกอีหลี <laughs> เอาหลังคาออกได้นะครับ ตัวนี้กะสติกเกอร์นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิมเป็นหกหูนะครับตัวเอามาพ่นข้างล่างอีกนะตัว ต่อเลยพี่ เป็นรุ่นหกหูนะครับปลดอัตโนมัตินะครับผมดามเหล็กให้ทุกหม่องเลยพี่น้องแล้วก็ที่สำคัญเขาใส่เหล็กล้างน้ำทั้งคันเลยนะครับให้พี่น้องเขานะครับให้ เอฟ ซี เขาทุกคนเลยนะครับผม ดามให้เบิดนะครับพี่น้องเด้อนี่ อย่าไปซนนั่นซนนี่ก็พอนะครับผม เดี๋ยวมันสิงอนะครับ ดามได้ดีปานไหนถ้าซนมันก็งอนะครับพี่น้องยกขึ้นนี่ด้วยเช่น เธอใส่ท้อง ตัวตัว มาพี่นะ เอา